ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในพื้นที่และนอกพื้นที่อย่างใกล้ชิด รับฟังได้ในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน ทางสวท.สุไหงโกลก FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการจากทางสถานีค่ะ สำหรับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้มีดังนี้ สำนักงานขนส่งสาขาสุไหงโกลกเน้นตรวจเข้มทั้งพนักงานขับรถและสภาพรถ เพื่อนำผู้โดยสารเดินทางสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพ ตลอดช่วงวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน ช่วงนี้รับฟังรายละเอียดของข่าวค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรก สำนักงานขนส่งจังหวัดนราธิวาสสาขาสุไหงโกลกจัดแผนกำหนดมาตรการ รับมือช่วงวันหยุดยาวติดต่อกัน โดยดำเนินการตรวจสอบรถโดยสารสาธารณะทุกคัน ที่ออกจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจากต้นทาง และจะมีการตรวจอย่างต่อเนื่องตลอดเส้นทาง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารที่เดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะโดยดำเนินการควบคู่กันทั้งด้านความปลอดภัยจากอุบัติเหตุและควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั้งนี้การตรวจหลักๆคือจะเน้นความปลอดภัยของพนักงานขับรถและสภาพรถ มีการตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถที่ต้องมีใบขับขี่ มีสมุดบันทึกประจำรถ ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย และหากพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า50%จะถูกควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายทันที ส่วนการตรวจสอบสภาพรถจะเน้นการตรวจสัญญาณไฟ เข็มขัดนิรภัย ต้องมีทุกที่นั่ง หากที่นั่งใดไม่มีเข็มขัดนิรภัย จะต้องยกเลิกการจำหน่ายตั๋วโดยสารที่นั่งดังกล่าว จนกว่าจะดำเนินการติดตั้งให้เรียบร้อยดังนั้นจึงขอให้ประชาชนมั่นใจในการเดินทางกับรถโดยสารสาธารณะที่มีให้บริการอยู่ทั่วประเทศ ว่าจะนำทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยสวัสดิภาพ นอกจากนี้ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ด้วยการตรวจสอบหลักฐานการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 หรือตรวจโควิด -19 แบบ ATK หรือ RT-PCR หรือใบรับรองการติดเชื้อไม่เกิน 90 วัน หรือผ่านการกักตัวครบ 14 วัน มาประกอบการซื้อตั๋วโดยสาร และทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า 37.5 องศาเซลเซียส หรือผู้ป่วยจะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทาง และทุกคนต้องสแกนไทยชนะ หรือลงชื่อทั้งต้นทางและปลายทาง อย่างไรก็ตามในห้วงนี้พบว่าประชาชนลดการเดินทางข้ามจังหวัดไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งจำนวนผู้ใช้บริการลดลงมากกว่า50%